Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't.
สวัสดีครับ วันนี้ผมเพิ่งซื้อของใหม่มา นี่ มันก็คือ นี่ครับ หูฟัง มันเป็นหูฟังที่มันมีไมค์แล้วก็สามารถใช้กับ iPad ได้นะครับ มาลองดู นี่ครับ แกะออกมาแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ มาดูกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นกล่องที่จะมีสายของมันออกมา สายนี้ อันนี้ใช้กับมือถือครับ และอันนี้ใช้กับคอม นี่ครับ ซื้อจากห้างเอาละครับ ผมมารีวิวอันนี้เพื่อจะซื้อมาครับ วันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ราคาก็สามร้อยยี่สิบ จบนะคะ